สวัสดีครับทุกคนผมหมอการณ์ Nimitsuk เมื่อใดที่มืดมิดที่สุดแสงแรกของวันใหม่ก็กำลังใกล้เข้ามา ในสัปดาห์นี้คนเกิดวันเสาร์กำลังอยู่ในจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตไพ่ที่เปิดออกมาคือพลังงานแห่งการฟื้นฟู และการปลดปล่อยบางสิ่งออกจากใจ ไพ่ทั้ง3ใบที่เปิดได้คือ ไพ่ใบที่1ชายคนหนึ่งนอนเจ็บปวดหลังจากโดนทำร้ายแผลลึกบนแผ่นหลังคือตัวแทนของความทรมานทั้งจากครอบครัวหรือแม้แต่ตัวเองเป็นไพ่แห่งการถึงจุดสุดท้ายของบางเรื่องที่แม้จะเจ็บ แต่ก็บอกว่าคุณรอดมาได้แล้ว ไพ่ใบที่2ชายชราตาบอดยืนอยู่หน้าประตูด้วยความสงบ แม้มองไม่เห็นทางข้างหน้าแต่ยังเชื่อว่ามีทางอยู่ ไพ่ใบนี้เตือนให้หยุดวิ่งไล่ตามคำตอบแล้วหันมาฟังเสียงข้างใน เพราะการพักคือการเตรียมตัวก่อนก้าวใหม่ ไพ่ใบสุดท้ายในพายุที่โหมกระหน่ำ มีแม่ชีเปิดประตูพบเด็กทารกในตะกร้านี่คือไพ่ของทางเลือกที่ไม่ชัดเจนและการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ได้วางแผนไว้ ไพ่บอกว่าถึงแม้จะลังเลแต่การเปิดใจคือสิ่งที่เปลี่ยนชะตาได้ เรามาวิเคราะห์4ด้านหลักนะครับ สำหรับการงาน คุณกำลังรู้สึกเหมือนทำทุกอย่างสุดแรงแล้ว แต่ยังไม่เห็นผลแต่อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณหมดศรัทธาเพราะเวลานี้คือช่วงพักใจพักร่างก่อนจักรวาลจะส่งประตูใหม่เข้ามา อย่าตัดสินว่าตัวเองล้มเหลวเพราะจริงๆแล้วคุณแค่ต้องเปลี่ยนวิธีเดิน สำหรับเรื่องการเงิน เป็นช่วงที่รู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องช่วยคนอื่นแต่ตัวเองก็ไม่พร้อมไพ่บอกให้จัดสมดุลความจำเป็นของตัวเองก่อน แล้วจึงค่อยแบ่งปัน หากมีข้อเสนอด้านการเงินที่ยังลังเลให้รอเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นข้อมูลทั้งหมด ส่วนเรื่องความรัก คนโสดยังมีแผลใจ ฝังลึกบางคนถึงกับปิดใจไปเลยไพ่แนะนำให้เยียวยาตัวเองก่อน จะเปิดรับใครส่วนคนมีคู่อย่าปล่อยให้ความเงียบหรือความเฉยชาทำให้เกิดความห่าง การไม่เลือกก็เป็นการเลือกเช่นกัน สุขภาพระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทอ่อนเพลียภูมิตกหรือเจ็บเรื้อรัง ที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างจริงจัง คุณต้องหยุดก่อนจะพังนี่ไม่ใช่เวลาฝืนแต่เป็นเวลาซ่อมแซมอย่างแท้จริง ไม่มีแผลใดที่รักษาไม่หายหากคุณไม่ยอมให้มันหาย แม้ทางข้างหน้าจะไม่ชัดเจนแต่ทุกความมืดคือจุดเริ่มต้นของแสงคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ต้องไม่ตัดสินตัวเองจากสิ่งที่พัง แต่ให้ใช้เวลานี้สร้างพลังในใจอีกครั้ง พลังแห่งนิมิตจะค่อยๆนำคุณสู่ ศูนย์กลางของตัวเอง ความมุ่งมั่นและความเอาใจใส่ จะสามารถก้าวผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง และพลังภายในที่มีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเต็มไปด้วยพลังบวกในสัปดาห์นี้นะครับไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับสิ่งอะไรอยู่ขอให้หมั่นดูแลตัวเองทั้งกายและใจและอย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสใหม่ที่กำลังรอเราอยู่หมอการ Karn Nimitsuk ขออวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีตลอดสัปดาห์นะครับ Karn Nimitsuk พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่งแล้วพบกันใหม่ในนิมิตครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ